กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายจอยค่ะ เพิ่นฝันเห็นผีแม่มาหาค่ะ ฝันทุกครั้งทุกเทื่อของยายจอย ถ้าฝันว่าผีแม่มาหานี่เข้าเนาะคุณยายเนาะ
แม่น แม่น
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายจอย เพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใด ไปฟังเบิ่งเอานำกันค่ะ กราบสวัสดีค่ะ คุณยายจอยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ มาพ้อหน้ากันอยู่เนาะ โดนแล้วเด้ เฮาบ่พ้อกัน
ค่ะ โดนเนาะ
จ้า โดนแฮง
แต่ว่าก็ได้ยินก็มาถามอยู่
จ้ะ
ในบ้านเพิ่นว่า คุณยายนี่ว่าไปปัวคนเนาะ
แม่น
แต่ว่ากลับมาเพิ่นก็ว่ามาบอกเลข เขาก็ถืกหลาย
แม่น
ถืกนำหลายอยู่
ถืก
ค่ะ
ลูกหลานอยู่กรุงเทพฯก็พอได้ใช้แหน่อยู่
ค่ะ แต่ว่าบ่มีโอกาสสิได้มาหา มาหา
แม่น มาก็บ่พ้อ มันบ่พ้อกัน ค่ะ มันบ่ได้อยู่
แต่ว่าเพิ่นว่ามางวดนี้ยายจอยนี่ฝันดีเพิ่นว่า
จ้ะ
ไปเอาลาวแหน่ ลาวฝันดีว่าซั่น
เออ
ฝันว่าจังไดคุณยาย
โอ้ย ฝันเห็นแม่ ฝันมื้อคืนที่ใส่ข้าวสากนั่นล่ะ
ค่ะ
ฝันว่ารถคันหนึ่งไปจอดอยู่หั่น อยู่ฮ่มโพธิ์ ก็เลยขึ้นไปนำหมู่เพิ่นหลายๆ มีแต่ผู้เฒ่า แม่ก็ยืนอยู่ข้างล่าง แม่ แม่ขึ้นมาแม่ ลาวว่าเดี๋ยวก่อน ลาวว่า ก็ขึ้นไปนั่งถ่าเทิงรถ แต่รถมันบ่ไปไส รถยังจอดอยู่หม่องเก่า ยังจอดอยู่ฮ่มโพธิ์อยู่คือเก่า อยู่วัดบ้านนี่ล่ะ
ค่ะ รถคันนั้นเป็นรถของไผ
บ่ฮู้
แต่ว่า
บ่ฮู้ว่ารถไผ
บ่ฮู้ว่ารถไผแต่ว่าแม่นยืนอยู่
แม่น แม่ก็ว่าไปไปว่าซั่น แม่สิพาไป โอ้ย สิไปไสล่ะบัดนี้ เออ ไปก็ไป ก็เลยว่า ขึ้นรถถ่า แม่ผัดบ่ขึ้นรถนำ รถก็บ่ไป รถก็ยังจอดถ่าคือเก่า เออ
รถคันที่บ่ฮู้จักนะ
แม่น
แม่นั่นบอกให้คุณยายจอยนี่ขึ้นรถคันนั้น
แม่น ฝันเห็นคักๆ ค่ะ แต่ว่าจักสิตี คือความคิดเจ้าของก็ตีออกมาเนาะ
ค่ะ
จักสิว่าจั่งใด
แต่ว่ารถนั้นเห็นทะเบียนบ่
เห็นอยู่ เห็นอยู่ แต่บ่ฮู้ว่ารถไผ
แต่ว่าหากบ่ฮู้ว่ารถไผ
แม่น
ที่แน่ๆ นั้นรถบ่ไปแล้ว
รถบ่ไป รถยังจอดอยู่หม่องเก่า
แม่นั่นบอกว่าสิพาไป
แม่น แม่บ่ไป แม่บ่ทันขึ้น เดี๋ยวๆ ลาวว่า ลาวก็ยืนอยู่ข้างล่างถ่า แต่บ่ทันขึ้นรถ เดี๋ยวก่อน ลาวว่า
เป็นคือรถบ้านเฮาบ่
มันก็คือรถบ้านเฮานี่แหละ มันก็รถสีขาว อยากสีออกสีเทาๆ แหน่จักหน่อย แต่มาฮู้ว่าแต่สีขาว ขาวแกมเทานั่นน่ะ
ขาว
นี่ยังติดตาอยู่แม่
ค่ะ
จอดไว้ คนขึ้นเต็ม
หันบ่ฮู้เจ้าของรถ
บ่ฮู้ ก็เขานั่งอยู่แต่บ่ฮู้เจ้าของรถ ผู้เฮาน่ะขึ้นทางท้าย
ค่ะ แต่ว่าไปนำนั่นขึ้นเทิงรถนั่น ฮู้หน้าฮู้ตาเพิ่นบ่
บ่ มีแต่ผู้เฒ่า ผมตัดแบบโบราณ ตัดแบบโบราณ คือเฮา คือผู้เฒ่าตัดผมทรงดอกทบแต่กี้น่ะแหม
ค่ะ
หั่นล่ะ
ค่ะ
ทรงนั่นล่ะ
ค่ะ แต่ว่าทะเบียนรถนี่เป็นตัวใด
ทะเบียนรถบ่ 76 โอ้ 746
746
จ้า 746
ค่ะ
746
แปลกแต่ว่าคนขึ้นแล้วบ่ไปเนาะ
แม่น
ซี้บอกนี่แม่นแม่
แม่ แม่นั่นบอก
ค่ะ แต่ว่าให้ตีออกจากฝันนี่ ฝันเห็นแม่นี่
ห้วย คันแต่เก่าฝันเห็นแม่นี่ เก้ามาแล้ว ผู้ข้าก็ว่าผู้ข้าเป็นสี่ ว่าเป็นผู้หญิงว่าเป็นลูก
ค่ะ
บัดนี้ลาวเสียชีวิตแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาศูนย์ใส่ 904
904
แม่น
แต่ว่าถ้าผู้ใดติดตามคุณยายเนาะ สิมาเอายายจอยนี่ ถ้าฝันเห็นแม่นี่ 90 มาเนาะ
จ้ะ แม่น แม่น
ค่ะ ฝันยามใดบ่พลาดเนาะ
บ่พลาดนะ ก็คือเทื่อนะ
ค่ะ
รอบว่างหันมันก็เข้าอยู่เด้ เจ้าของเพิ่นไปมัก 14 ก็บอกลูกบอกหลานว่าขึ้นแต้มลงแต้มเด้อ แม่มักแฮง
ค่ะ
เขาก็พอได้ใช้อยู่
ค่ะ
เขาเจ้าก็ได้แน่ผู้คนอยู่ดอก
ฝันงวดที่แล้ว
แม่น
ค่ะ มางวดนี้ฝันเห็นแม่นี่ ตีเป็น 904
จ้า 904
คือคุณยายจอยนี่ฝันว่าแม่เก็บผักขี้เหล็กเนาะ
จ้ะ แต่กี้เก็บผักขี้เหล็ก
90
90
หลายรอบที่ฝันเห็นแม่
แม่น แม่น รอบนั้นออกได้ ออกดี
ค่ะ
ออกดีแท้ๆ บัดนี้มันถืกกับบ้านไอ้ กับไอ้ อัน
ข้าวสาก
บ่ อันเขา มื้อข้าวสากใหญ่เลย คืนมื้อที่เฮ็ดข้าวสากเห็น บัดนี้มันถืกกับอัน เลขที่วัด เลขที่วัดนั่นก็ 94
94
แม่น
แต่ว่าในความฝันนั่นว่าคนเต็มวัด
แม่น
บ่แน่เลยเนาะ
เต็ม บ่แน่คือกัน มันเข้ากันกับเลขอยู่วัดนี่ บ้านเลขที่วัดพอดี
94
แม่น เข้ากันดีๆ เด้ บ้านเลขที่วัดกับแม่นตัวนี้เด้ จะว่า เอ้า มันคือสมดุลกันแท้
แม่ก็เข้าไปในวัดคือกัน
แม่น แม่ก็อยู่ในวัด
เลยเอาศูนย์ไว้ 094
แม่น
อ๋อ
ก็ถืกกับอันเลขที่วัดนำ
ค่ะ
เลข 95 นี่ เลขผู้ขามัก จะถามเถาะว่ามาแต่ไสก็
เลขมัก
แม่ เออ ก็ว่าแม่นั่นล่ะ แม่ลาวเฮ็ดจั่งซี้ไทย
ค่ะ
ก็เลยว่าลาวเป็นเก้า อันมือมันก็เป็นห้า หรือมันสิเป็น 90 หรือจั่งใด หรือมันสิเป็น 959
บอกให้ขึ้นรถแล้วก็ยกมือใส่พร้อม
แม่น คิดว่าจั่งใด พิจารณาเอา
เลยมักเป็น 95
แม่น มัก 95 59 นี่แหละ
ค่ะ บ้านเลขที่วัดนี่เอาเข้าบ่ เอาเข้าไว้บ่
บ้านเลขที่วัดเอาเข้าไว้ก็ดี
ค่ะ เป็น 94 เนาะ
แม่น 94 เขียนไว้นำแน่เด้อ
ค่ะ
บ้านเลขที่วัดที่ฝันนี่ล่ะ ฝันเกี่ยวนี่ มันพาเข้ากันกับเลขผู้ข้าฝันพอดี ก็ฝันมื้อที่ยายคืนที่ยายข้าวสาก ตื่นเช้ามาก็ยายข้าวสาก
ค่ะ ฝันเห็นคนเต็มวัดเลย
เลขธูปนั่นจั่งมาเอาเนาะ
ค่ะ
ผู้ข้าไปทำความสะอาดอยู่อันหลักบ้าน พอถ่านไหม้ ไปทำให้สะอาดสะอ้านหมด ไปเอาขันบักเบงขึ้นไปใส่ทุกๆ วันศีลใหญ่ ผู้ข้าสิพากันเฮ็ดข้าวเฮ็ด
อยู่หลักบ้าน
แม่น หลักบ้านอยู่ในบ้าน
ค่ะ
บัดไปเห็นธูปแม่ก็เลยจุด ก็จั่งบอกกันตัวนี้
ค่ะ เห็นตัวใดล่ะ
ห้วย จั่งใด ที่แรกว่ามันเป็นเลข 0 มันคือเลข 3 บัดนี้ก็เลยถือมานำ เถียงกันอยู่หั่นแหละ เฮ็ดแล้วแล้ว ถูแล้วเรียบร้อย ก็เลยว่า มันก็เลยว่า เอื้อยเอาเมือนำ ก็เอาไปเฮือนมัน บัดมาให้อีน้อยๆ เบิ่ง มันจั่งใดจั่งลบ เลขนั่นลบ มันเหลือแต่ 32
32 เนาะ
แม่น 32 บ่ยังงาม ก็อันเอาไปเลยก็ได้
32
32 เอาไปเลย เลขธูปจุดอยู่ พอทานมันบ่เคยจุดจักเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใด ผู้ข้าบ่เคยจุดอีหลี เขียนว่าเลขธูปติล่ะ
ได้ 32 เนาะ
แม่น แม่น
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มอีกบ่
อันห้วย ยายก็บ่ทันมี ก็จั่งมา อันนี้ใหม่ว่ามันยังสิอยู่คือเก่าบ่
ค่ะ
แต่รถมันบ่เคลื่อนอยู่แล้วรถน่ะ
รถบ่เคลื่อน รถอยู่ของเก่า
แม่น
ค่ะ
รถยังอยู่ของเก่าอยู่รถอะ บ่ไปไส
ค่ะ เลขรถนี่ก็คือ 746 เนาะ
จ้า
ทะเบียนรถ
แม่น
746 แม่ซี้ขึ้น คนเต็มรถอยู่ก็บ่หนีไปไส
บ่ ก็ยืนอยู่จั่งซั้นจนฮู้เมีย
เจ้าของขับมีบ่
มี มันนั่งทางหน้า
แต่มันบ่หนีบ่ไป
บ่หนี มันเป็นพ่อชาย
ค่ะ
พ่อชาย
ค่ะ
คนนั่งบ่ปากดอก เฒ่าพ่อใหญ่พ่อชายนั่น แล้วก็นั่ง
บอกให้ไปก็บ่ไป
บ่ไป ถ่าก่อนเพิ่นว่า ผู้แม่เพราะว่าถ่าก่อน ก็ถ่าแม่น่ะ แม่ก็บ่ขึ้นจักเทื่อ
อ๋อ
เอิ้นขึ้นก็บ่ขึ้น เดี๋ยวแต่บอกเฮาขึ้นรถ
ค่ะ
ก็จั่งว่ามันสิเป็นจั่งใดบุ ให้เพิ่นพิจารณาเอาเนาะ
ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางเนาะ แม่น ขอบคุณค่ะ คุณยายค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาสรุปตัวเลขของคุณยายจอยเนาะค่ะ ตัวเลขของคุณยายจอยค่ะ 904 ค่ะ 904 คุณยายจอยฝันเห็นแม่มาหาอยู่วัดค่ะ เพิ่นตีผู้เฒ่าเป็น 9 ตายเป็น 0 ผู้หญิงตีเป็น 4 ค่ะ 764 746 ค่ะ 746 แม่คุณยายจอยที่เสียชีวิตไปแล้ว เพิ่นซี้ใส่รถค่ะ ซี้ใส่รถให้คุณยายจอยขึ้น เลขทะเบียน 746 เพิ่นยกมือใส่คุณยายจอยค่ะ คุณยายจอยตีเป็น 59 เลขวัด 94 คุณยายจอยไปทำความสะอาดเลขธูปอยู่ศาลากลางบ้านค่ะ เพิ่นไปจุดธูปได้ 32 ค่ะ วันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2568 ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานก็สิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปัง กับตัวเลขของคุณยายจอยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ